โอเคครับแล้วตอนนี้ผมก็มาที่ร้าน wrap ก็คือ Infinity Wrap Car นะครับยังไงก็ขอ เครดิตให้ทางเฮียเบนซ์ดีบิ๊กไบค์ด้วยครับที่แนะนำ ร้านนะครับเพราะว่ารถแกก็ wrap ฟิล์มใส Audi RS4 ที่ร้านนี้ครับเอาเป็นว่าคงต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับถึงจะถึงคิวของผมที่จะเริ่ม wrap ได้และตอนนี้ก็จะเป็นงานดิบทั้งหมดนะครับในส่วนที่เปลี่ยนไปทั้งกันชนสีชิ้นรอบคัน ฝากระโปรงทรง GTS แล้วก็แก้มข้าง รวมไปถึงกระจก มองข้างครับก็เดี๋ยวผมอาจจะมีการ wrap หลักๆคือสีแดงแล้วก็อาจจะมีตัดสีดำในบางส่วนนะครับเพื่อให้มันมีลูกเล่นมากขึ้นเดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตกันเมื่อตอนเสร็จว่าจะเป็นยังไงครับ ครับผมแล้วตอนนี้ฮะผมก็อยู่กับพี่เบิ้ม Infinity Wrap Car แล้วนะครับก็อยากจะให้พี่เบิ้มให้ความรู้นิดนึงครับว่าเรื่องของงาน
ครับผม
wrap พวกนี้ฮะมันจะมีกี่ประเภทและแบ่งเป็นอะไรบ้างครับ
คืออย่างนี้ครับสำหรับงาน wrap นะครับผมที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับผมมันจะมีเริ่มต้นเลยเขาเรียกว่าเป็นงานเกรดสติกเกอร์ก่อนนะครับคืองานเกรดสติกเกอร์ต้องบอกในส่วนของลูกค้าที่ชอบ wrap นะครับอย่างนี้ว่างานเกรดสติกเกอร์เนี่ยทางร้านนะครับอันนี้ผมบอกเลยนะครับจะไม่ค่อยแนะนำนะครับส่วนมากลูกค้าจะติดเป็นรถเขาเรียกว่ารถบริษัทรถส่งของ ซึ่งข้อดีของเขาคือราคาถูกนะครับอีกอย่างงานเกรดสติกเกอร์เนี่ยกาวเขาจะเยอะนะครับผมพวกนี้สีซีดง่ายนะครับอันนี้ผมจะไม่ค่อยแนะนำนะครับตัวที่ผมจะแนะนำไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นงานเกรด PVC for Wrap Car ตัวนี้นะครับจะเหมาะสำหรับ wrap รถโดยตรงนะครับผมก็จะมีตั้งแต่เกรด PVC ธรรมดา PVC Premium และตัวนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนี่เรียกว่าเป็นเนื้อ PET ครับ
ครับผมก็หลักๆนะครับที่ร้านพี่เบิ้มเนี่ยจะไม่ได้มีในส่วนของสติกเกอร์เนาะก็จะเป็นงานที่เรียกว่าเป็นฟิล์มทั้งหมดเลยนะครับมี 3 เกรดซึ่งตัว
ใช่ครับผม
PET เนี่ยจะเป็นเกรดบนสุดก็เลยตอนนั้นผมก็คุยกับแฟนแล้วก็ปรึกษาพี่เบิ้มนะครับก็เลยตัดสินใจว่าถ้ารถผมเองเนี่ยขอเลือกเป็นเกรด PET ไปเลยเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็สีก็อย่างที่บอกไปผมจองสีแดงไว้อยู่แล้วนะครับก็เป็น red ferrari ก็สั่งพี่เบิ้มไว้เลยเนาะว่า
<laughs> ใช่ใช่ครับผม
ตอนนั้นรอประมาณ 2-3 สัปดาห์ได้
ใช่ครับผม
แล้วสุดท้ายผมเองก็ late เองเราไป MotoGP นะหายไป
<laughs> ใช่ครับ
สักพักหนึ่งก็มาเก็บงานรถอะไรพวกนี้ครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วก็เลยเข้ามาให้พี่เบิ้มแนะนำดูหน่อยครับถ้าเป็น
ได้ครับ
PET นี่เนื้อมันจะเป็นตัวไหนประมาณ
คือก็จะเป็นเนื้อตัวนี้ครับให้เปรียบเทียบสังเกตว่านี่ครับเห็นการที่เป็นเปลือกส้มไหมนะครับตัวนี้จะเป็นเนื้อเกรดเรียกว่าเป็นเนื้อเกรด PVC นะครับนะฮะจะเห็นเป็นเปลือกส้มนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเนื้อตัวใหม่ล่าสุดคือจะเป็นเนื้อ PET ซึ่งความเนียนของเขาเนี่ยจะใกล้เคียงกับสีจริงได้มากที่สุดครับ
กับสีจริง ก็คือมันจะเรียบเนียนมากขึ้นนะครับถ้าเกิด
ถูกต้องครับผม
แสงสะท้อนเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูเป็นอีกทีหนึ่งดีกว่าครับ โอเคครับ และนี่ก็คือสีที่ผมรอมาตั้งนานเลยนะ ก็คือเป็นเกรดเพชร PET Red Ferrari ครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งให้ดูแล้วกันนะว่า เทียบกับตัวรถแล้ว ถ้าออกมามันจะเป็นยังไง นี่เลยมันน่าจะออกมา แดง สดแบบนี้เลยนะครับ น่าจะสวยงามมาก แล้วทำไมป่ะ มันน่าจะรับกับนี่เลย สีแดง V-bar ข้างในที่ผมแบบว่าทำมาแล้วด้วย เนี่ยโหน่าจะแบบแดงลงตัวมาก ไหนลองเทียบกับนี่หน่อยนี้ ปั๊มเบรกสีแดง โอ้แต่ว่าพอดีช่วงนี้ฝนมันตกหนัก เราเลยยังไม่ได้ล้างรถอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนี้ค่อย ไว้ทำทีเดียวแล้วกันนะอ่ะก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับสีที่ผมจะใช้ก็คือตัวเพชร Ferrari Red ครับ และตอนนี้ครับระหว่างที่ผมรอเก็บความเรียบร้อยกำลังจะรับรถกลับนะครับ ตอนนี้เราก็นี่เลยเดี๋ยวพาเข้ามานั่งในห้องรับรองลูกค้าครับ ซึ่งผมชอบที่นี่มากเลย เพราะว่าห้องรับรองลูกค้าเนี่ยเปรียบเสมือนแบบเป็นคาเฟ่เลยนะครับ ก็ดูฮะสามารถถ่ายรูปสวยๆได้ และจุดที่น่าสนใจที่ดีงามมากเลยครับ ก็คือว่าเขามีโซนตรงนี้ครับที่เป็นอาหารแล้วป้ายก็บอกให้ลูกค้าบริการตัวเองก็ทั้งในส่วนของแบบเครื่องดื่มครับนม แล้วก็แบบพวกขนมเค้กอะไรพวกนี้ครับ สามารถที่จะกดเอาเองได้เลยนะครับ ชากาแฟนี่คือเป็นไฮไลท์ที่สำคัญของ Infinity Car Wrap เลยครับ โอเคครับ แล้ววันนี้ผมก็มารับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกว่า โอ้โห สีสวยงาม งานละเอียดถูกใจผมมากเลยครับ แล้วตอนนี้ผมก็เลยอยู่กับพี่เบิ้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยากจะให้พี่เบิ้มช่วยแนะนำสักหน่อยครับว่า พอเรา wrap มาแล้วเนี่ย มันจะต้องมีการบำรุงรักษาหรือดูแลอย่างไรบ้างครับ
ครับผมสำหรับการดูแลรักษานะครับผมอันดับแรกเลยคือเข้าล้างทำความสะอาดทั่วไปได้เลยนะครับผมจะเคลือบเงาหรือแว็กสีอะไรต่างๆนะครับผมก็คือเราสามารถไปหาซื้อน้ำยาตามท้องตลาดได้ทั่วไปเลยแต่ต้องเป็นผลิตภัณฑ์เหมาะสำหรับฟิล์มเท่านั้นนะครับ แล้วก็หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับอันนี้ผมฝากด้วยนึงเนาะคือเรียกว่า warranty เรื่องงานติดตั้งนะครับหลังจากติดตั้งไปนะครับผมลูกค้าต้องเอาเข้ามาเก็บงานนะครับก็คือ service ทุกๆ6เดือนนะครับผมงานมีปัญหาหลุดลอกล่อนตามขอบตามมุมเด้งไปเยอะฟองอากาศไม่หายตรงนี้เรา service ตลอดอายุการใช้งานของลูกค้าครับ
โอ้เรียกว่า ยอดเยี่ยมมากเลยครับ งานสวยๆ แบบนี้แล้วยังมี service warranty ให้เราหายห่วงได้อีกนะครับ คืออายุการใช้งานอย่างที่พี่เบิ้มบอกนะว่าถ้าเกิดเป็นเกรด PET อย่างที่ผม wrap ไปเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ 2-3 ปีใช่ไหมครับ
โดยประมาณครับก็จริงๆแล้วเนี่ยฟิล์มตัวนี้เป็นนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับผมการใช้งานของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ5ปีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยสภาพอากาศที่ไม่เหมือนกันอย่างนี้ครับผมบ้านเราเนี่ยอากาศจะร้อนกว่านะครับ rate การใช้งานนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ3ปีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าด้วยนะครับว่าถ้าจอดตากแดดทุกวันนะครับผมอันเนี้ยฟิล์มก็จะเสื่อมเร็วหน่อยใช่ครับผม
ก็จะเสื่อมเร็ว งั้นอย่างนี้เรามีข้อแนะนำไหมครับว่าถ้าสมมุติใครที่แบบอาจจะต้องจอดรถตากแดดบ่อยให้หาผ้าคลุมหรืออะไรพวกนี้จะดีกว่าใช่ไหมครับ
ก็ดีกว่าแต่คือเรียกว่ามันไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็อบความร้อนได้อยู่ดี
อืม
ใช่ครับผมคือพยายามหลีกเลี่ยงแดดได้เยอะที่สุดจะดีครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับพี่เบิ้มก็เราได้รายละเอียดนะครับในเรื่องของการดูแลรักษาแล้วเพราะอย่างผมเองเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าถ้าเรา wrap แล้วเนี่ยการล้างรถเนี่ยจะต้องล้างแบบน้ำยาเฉพาะหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทางพี่เบิ้มสรุปแล้วครับว่าล้างอ่ะได้ปกติแต่ว่าเวลาเราลงเคลือบหรือแบบพวกเคลือบเงาอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับอาจจะต้อง
ถูกต้องครับผม
ดูเลือกน้ำยาสักนิดหนึ่งที่ใช้สำหรับเกรดสำหรับฟิล์มโดยเฉพาะนั้นนะครับตรงนี้
ใช่ ใช่ครับอันนี้ ไม่ต้องใช้เครื่องขัดนะครับไม่ต้องใช้เครื่องขัดคือใช้แบบฉีดแล้วก็ผ้าลูบได้เลยครับแล้วก็อันเนี้ยผมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับที่สำคัญนะครับผมหลังจากลูกค้าติดตั้งไปแล้วครับเบื่ออยากจะลอกออกต้องบอกว่าสำหรับลูกค้าที่ติดตั้งจากทางร้านนะครับผมลอกออกให้ฟรีนะครับ อันนี้สำคัญมากครับผม
ใช่ครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเกิดเบื่อแล้วอยากจะไปลอกอะไรเงี้ยถ้าเกิดไปให้ร้านทำสีอะไรพวกเนี้ยเขาอาจจะมีชาร์จในส่วนของค่า service เพิ่มเติมครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับงานสวยๆแบบนี้ยังไงก็ลองติดต่อมาได้ที่เพจใช่ไหมครับของ Infinity Car Wrap ครับผมอยู่เส้นกัลปพฤกษ์
ใช่ครับผม ได้ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ลองเลือกเกรดเลือกสีติดต่อกับทางพี่เบิ้มได้โดยตรงอีกทีหนึ่ง
ได้ครับผมฝากร้านด้วยนะครับ
นะครับวันนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณพี่เบิ้มมากนะครับสวัสดีครับ